สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ สิบ พฤษภาคมค่ะ พร้อมกับไปอัปเดตนะคะจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา และก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้นะคะ ประเทศไทยตอนบนค่ะ มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และก็ลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ทั้งนี้นะคะก็เนื่องมาจากความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่ะ จากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้แล้ว ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ค่ะเข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน และในขณะที่บริเวณดังกล่าวนะคะ มีอากาศร้อน พื้นที่เสี่ยงที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนในวันนี้นะคะ ทางภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และก็ลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชรพิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ค่ะ ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร และนครปฐมค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองนะคะร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง และที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะ ก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ และในช่วงวันที่ สิบถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่าง มีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุหมุนเขตร้อนค่ะ และก็คาดว่าจะเคลื่อนเข้าอ่าวเบงกอลตอนบน และประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม โดยทะเลอันดามันตอนบนนะคะ ก็จะมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรค่ะ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส กันค่ะ ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ลมหนาวจากจีนค่ะ ลงมาปะทะกับอากาศร้อนชื้น ประกอบกับหย่อม เก้าสิบเอ็ด บี ได้ทวีกำลังเป็นพายุดีเปรสชันแล้วนะคะ ชื่อโมชาหรือโมคา ถ้านุ้ยเรียกผิดหรืออ่านชื่อผิดนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยค่ะ ก็จะดึงลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้แรงขึ้นค่ะ เป็นฝน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยตอนบน ภาคใต้ฝั่งตะวันตก และก็จะมีคลื่นลมแรงค่ะ และหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเต็มรูปแบบค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย